สิ่งใดที่เกื้อหนุนให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้เดือนใหม่แล้วนะคะ เริ่มต้น 3 เดือนสุดท้ายของปี หากคุณมาพบคลิปนี้ตอนไหนนะคะ ก็เป็นถือว่าเป็นพลังงานในช่วงนั้นนะคะ อากาศกำลังเริ่มหนาวแล้วนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้หน่อยใช้ไพ่2สำรับค่ะ เป็นไพ่ขลังแล้วก็ไพ่ยานโลก เป็นไพ่ของคนไทยนะคะ เป็นไพ่ Oracle นะคะ การอ่านแบบอ่านตามพลังงาน อ่านตาม รูปภาพ หรือว่ามีคำจำกัดความอะไรพวกนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านไพ่นะคะ โอเค มาขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาเทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ มาดูกันว่าสิ่งไหนที่เกื้อหนุนให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้ค่ะ มาดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ใช้ไพ่ขลังในการดูพลังงานแล้วก็เรื่องราวในชีวิตของคุณ เดี๋ยวขอเปิด5ใบพร้อมกันแล้วก็อ่านพร้อมกันเลยละกันเนาะ นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Super Thanks นะคะ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันในการสานต่อสิ่งดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ พลังงาน5ใบของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หน่อยว่าอีกอย่างหนึ่งที่จะเกื้อหนุนให้คุณเป็นคุณก็คือตัวคุณเองค่ะ พลังงานของตัวคุณเอง นะคะ มีไพ่เสี่ยงทาย <laughs> มีไพ่เสี่ยงทายด้วย แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่1นะคะ วันที่หน่อยอัดคือวันที่1ตุลา แต่ว่าเดี๋ยวหน่อยจะได้อัพวันไหนค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ โอ้พลังงานขั้นสูง หน่อยว่าพลังงานของคุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจอะ สุมไฟแล้วก็ใต้สำรับ โอ้โห เห็นไหม อย่างที่หน่อยพูดเป๊ะเลย หน่อยว่าสิ่งใดที่เกื้อหนุนให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้ที่หน่อยบอกว่าอันดับแรกคือตัวคุณถูกต้องไหมคะ พลังงานตัวคุณ พลังงานค่ะ พลังงานของคุณ โอ้ขนลุก ทั้งพระแม่กาลี พญาครุฑ แล้วก็สุมไฟ เป็นคนที่ มีพลังงานแบบหน่อยว่าล้น ล้น ล้นมากนะคะ เพราะอะไร คุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อะค่ะ ถ้าเป็นคน ถ้าพูดใน คำศัพท์เลยก็คือเป็นคนที่มีไฟ เป็นคนที่มีไฟ เป็นคนที่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อะค่ะ นะคะ ก็มีไฟในตัวเองเสมอ คิดอยากที่จะทำอะไรทำเลย เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบเสี่ยง นะคะ ชอบเสี่ยง ชอบลอง ชอบลงมือทำ นะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณน่ะ เหมือนกับ อยากรู้อะไร อยากรู้ว่าตัวเองชอบอะไร อยากรู้ว่าอนาคตตัวเองจะไปในทิศทางไหน คือจะไม่นั่งอยู่กับที่ จะลองลงมือทำเลย นะคะ เป็นคนที่มี activity เป็นคน ถ้าเผื่อพูดในลักษณะแบบปัจจุบันนี้ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ alert หยุดนิ่งไม่ได้ค่ะ พักได้เฉพาะแค่ตอนหลับสนิทเท่านั้น นอกนั้นคือในหัวสมองในชีวิตของคุณเนี่ย มันมีความ alert มันมีความตื่นตัว มันมีความสว่างไสว มันมีไฟในตัวอยู่ตลอดเวลา นะคะ พญาครุฑบางคนก็อาจจะรับราชการ บางคนก็อาจจะเคารพบูชานะคะ องค์มหาพญาครุฑนะคะ สิ่งที่คอยคุ้มครองปกปักรักษา บางคนก็อาจจะมีเหรียญนะคะ หรือว่าใส่พญาครุฑนะคะ ห้อยคอ อย่างเงี้ยเป็นเหมือนกับสิ่งที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับคุณในการที่จะทำอะไร บางคนก็อาจจะเป็นข้าราชการเกษียณอายุนะคะ ที่ตอนเนี้ยก็ยังมีไฟอยู่นะ เพราะว่าหน่อยเห็นปัจจุบันนี้คนที่เขาเกษียณอายุมาหรือว่า early ออกมาก่อนเวลาเนี่ย เขาก็จะมี plan มีธุรกิจออกมาทำอะไรของตัวเองนะคะ บางคนก็เลี้ยงลูกหลานนะคะ เป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะ มีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน คือไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่อะค่ะ เป็นคนที่หาอะไรทำตลอดเวลา บางคนก็อาจจะชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยนะทุกคน <laughs> นะคะ วันที่หน่อยมาอัดนี้นะคะ แล้วก็องค์พระแม่กาลีนะคะ บางคนก็เคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีเคารพนับถือสายฮินดูนะคะ องค์พระแม่กาลีเนี่ยคือคนที่มีพลังทำลายล้างสูงมาก แต่ว่าเป็นการทำลายล้างศัตรูนะคะ ไม่ใช่เห็นใครแล้วแบบไปทำสิ่งไม่ดีไม่ใช่นะ เป็นคนที่รู้จักกาลเทศะ เป็นคนที่รู้จังหวะเวลาที่จะใช้พลังงานใช้ energy ว่าจะปล่อยพลังงานออกมาตอนไหนนะคะ เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าองค์พระแม่กาลีเนี่ยค่ะ เป็นในลักษณะของถ้าโดนกระทบ ถ้าโดนเอาเปรียบ ถ้าโดนทำร้าย ถ้ารู้สึกว่าโดนล้ำเส้นเมื่อไหร่อะค่ะ คุณก็ใส่ไม่ยั้งเหมือนกันนะ ไม่ใช่คนที่ต้องคีปลุกนะคะ คือถ้าใช้ชีวิตปกติเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ เรื่อยๆไป ไม่ได้ มีการไปทำอะไรให้คนอื่น แบบกระทบคนอื่น หรือว่าอาจจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะ แต่ถ้าเผื่อว่า ต้องได้ไฟท์จริงๆเนี่ย มันจะกลายเป็นในลักษณะแบบหลังมือเป็นหน้ามือเลยอะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะจนบางทีคนรอบข้างเขาอาจจะมองว่าไม่คิดเลยว่าคนที่นิ่งๆไม่คิดเลยว่าคนที่มีแบบ พลังงานแบบชอบช่วยเหลือหรือว่าเป็นคนที่แบบใจดีภาพลักษณ์ของคุณน่ะ ตอนที่โมโหหรือว่าตอนที่แบบโดนทำร้ายแล้วใส่กลับไปจริงๆหรือว่าตอนที่ต้องได้จัดการอะไรเบ็ดเสร็จเด็ดขาดใช้ทั้งพระเดชพระคุณตอนที่คุณใช้พระเดชคุณก็เต็มที่เหมือนกันจนทำให้คนอื่นๆเขาเกรงใจอะค่ะเกรงใจทั้งพลังที่คุณแสดงออกมาเกรงใจทั้ง บารมีในตัวคุณเพราะหน่อยเชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีบุญบารมีค่อนข้างที่จะสูง นะคะเพราะว่าพญาครุฑแล้วก็เติมไฟคำว่าเติมไฟในที่นี้ก็อาจจะเป็นทั้งในลักษณะของการเติมพลังบุญบารมีภายในการทำดีทำสิ่งดีๆการเป็นผู้ให้การที่ทำอะไรโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นพลังที่แบบมันออกมาจากภายในที่ทำให้คนอื่นเขามองมาแล้วเขารู้สึกก็ยำเกรงเกรงใจหรือว่ารู้สึกแบบต้อง เข้าหาคุณแบบด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะ นะคะประมาณนี้พลังงานของคุณบางคนก็อาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวบางคนก็อาจจะเป็นคุณตาคุณยายบางคนก็อาจจะได้อยู่ดูแลครอบครัวเป็นคนดูแลบุพการีบิดามารดาถ้าเป็นลูกอาจจะเป็นลูกที่แบบ ต้องได้อยู่กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยหรือว่าต้องได้เลี้ยงดูพ่อแม่นะคะแทนคนอื่นคนอื่นอาจจะส่งปัจจัยมาคนอื่นอาจจะช่วยในทางอื่นแต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยนะคะเป็นลูกที่ต้องแบบ มีภารกิจ แต่ว่าหน่อยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะยิ่งคุณทำดีกับบุพการีพ่อแม่ทำบุญไม่ต้องไปทำที่ไหนไกลค่ะทำกับพ่อแม่บุพการีนะคะหรือคนที่มีพระคุณกับเราเนี่ย นะคะความกตัญญูกตเวทีจะส่งผลให้คุณกลายเป็นคนที่มีบุญวาสนาบารมีมีพลังบุญพลังภายในที่แข็งแกร่งค่ะแล้วใครจะทำอะไรสิ่งไม่ดีอ่ะเขาก็จะทำไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณมีเกราะแก้วคุ้มครองป้องกันที่ดี นะคะพลังงานของคุณอันนี้คือพลังงานของคุณอ่ะทีนี้เรามาดูว่า อะไรนะสิ่งใดที่เกื้อหนุนให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้ ตัวตนของคุณเลยอันดับแรกอย่างที่หน่อยบอก ไม่รอช้าที่จะลองไม่รอช้าที่จะเสี่ยง อยากรู้อะไรต้องได้รู้อยากเรียนอะไรต้องได้ลงเรียนเรียนเพื่อที่จะให้ได้รู้รู้ว่าเราเหมาะสมแล้วจะควรจะเดินไปต่อหรือพอแค่นี้ คุณไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่าค่ะคุณทำทุกๆวินาทีให้มีค่าเหมือนอย่างที่หน่อยบอกว่าคุณดูแลบุพการีคนที่อาจจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพราะคุณมีจิตสำนึกรู้อยู่แล้วว่าเวลามันผ่านไปแต่ในแต่ละวันนะคะ นะคะ มันก็เหมือนกับหมดไปในแต่ละวัน พลังงานร่างกายของคนที่เรารัก หรือแม้แต่กระทั่งของเราเองเนี่ย พลังงานมันก็หมดไปในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นเราทำปัจจุบันให้มีความสุข เราอยู่กับคนที่เรารักณปัจจุบัน เราอยากให้อะไรเราก็ให้ เป็นการเติมพลังกายพลังใจ เป็นการให้ ความสุขซึ่งกันและกัน คุณรู้สึกว่าความสุขระหว่างทางหรือว่าการอยู่กับปัจจุบันน่ะ มันคือสิ่งที่ดีที่สุด นี่คืออันดับแรกนะคะ ที่จะทำให้คุณไปได้ไกลนะคะ สิ่งใดที่เกื้อหนุนให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้ก็คือการเป็นตัวของคุณในแบบฉบับที่มันดี จากเนื้อแท้ นะคะ พลังงานคุณเกื้อหนุนค่ะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพ นะคะ บุญบารมีจากการเป็นคนที่กตัญญูกตเวที แล้วก็พร้อมที่จะทำอะไร และที่สำคัญก็คือปกป้องพื้นที่ของตัวเอง ไม่ให้ใครมาก้าวล้ำข้ามเส้นเขตแดนที่เรากั้นเอาไว้ นะคะ ตอนไฟก็ไฟค่ะ ตอนนิ่งก็นิ่ง ตอนสงบก็สงบค่ะ เพราะเอาจริงๆแล้วถึงคุณจะเป็นคนแอคทีฟชอบทำอะไร มีสมองคิดในการที่จะทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่คุณชอบทำอะไรคนเดียวนะ หมายรู้สึกว่าเห็นไหมคะ พญาครุฑบินขึ้นไปบินขึ้นที่สูง เพราะคุณรู้สึกว่ายิ่งเกี่ยวกับคนมาก ยิ่งไปได้ช้า ยิ่งมีข้อแม้เยอะอะค่ะ นะคะ เหมือนกับเราทำงานกลุ่มอะกว่าจะมาตัดสินใจกันได้ กว่าจะแบบลงความเห็นกันได้ กว่าจะได้ข้อสรุปใช้ระยะเวลายาวนาน สิ้นเปลืองเวลาและพลังงานค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณได้ทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณทำคนเดียว ตัดสินใจคนเดียว ไปคนเดียวนะคะ ลงมือคนเดียวเบ็ดเสร็จ คนเดียวเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันคล่อง มันลอยลำอะค่ะ ลอยขึ้นไป ไปได้ไกลและไปได้ไว สิ่งใดที่เกื้อหนุนให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้ มาดูซิสิ่งรอบนอก สิ่งที่เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนอันดับแรกมาสวรรค์สรรสร้าง อันดับที่สองคือเลือกทางที่ดี เห็นไหมคุณเป็นคนชอบลองกับเสียงอันเดียวกันเลย นะคะ ขอเอาไว้อย่างนี้ <laughs> เพราะว่าพลังงานอันเดียวกันเหมือนไพ่สองสำรับมาการันตี โอ้โห แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขนลุกอีกแล้วอะนะคะ โอ้โห พลังงาน คุณเป็นใคร คนน่ากลัวกว่าผีเห็นไหม เห็นไหม ไพ่ก็การันตีได้แบบ โอ้โห ไพ่การันตีได้แบบ 100% หน่อยขอเอาอันนี้ไว้นี่ <laughs> สลับไปมา ทำไมบางคนถามว่าทำไมอาจารย์หน่อยต้องสลับ ไม่ว่าอยู่ตำแหน่งไหนความหมายก็เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่มีแต่พลังงานดีทั้งนั้น นะคะ สิ่งใดที่เกื้อหนุนให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้ค่ะ เพราะความเป็นคุณเนี่ยแหละค่ะ เพราะความเป็นคุณ คุณเป็นคนชอบลองอย่างที่หน่อยว่า โอ้โห วันนี้ คลิปไม่ยาวแน่นอน เพราะว่า <laughs> พูดไปหมดแล้ว คลิปนี้สั้นนัก แต่สั้นๆ แต่ได้ใจความนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เพราะคุณเป็นคนที่เติมพลังบุญพลังบารมี คุณทำสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองและคนรอบข้างเสมอ คุณเป็นคนชอบลอง คุณรู้สึกว่าทุกๆวินาที อย่าปล่อยให้สูญเปล่า อะไรที่เราทำได้ อะไรที่เราเรียนรู้ได้ก็จงลองทำต่อไปนะคะ แค่รู้สึกว่าอันไหนไม่ดีก็แค่ตัดออกไป ใครที่ไม่ดีก็ตัดออกไป ไม่ต้องให้เข้ามาอยู่ในวัฏจักรชีวิตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ คุณจะมีเซนส์สัญชาตญาณการเลือก ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่มีสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเยอะ เพราะว่าคุณทำอะไรหลากหลาย ใช่ไหมคะ ยิ่งเราเปิดประตูชีวิต ยิ่งเราเปิดเส้นทางของเราเปิดช่องหลายๆช่องอ่ะ มันยิ่งมีอะไรหลั่งไหลเข้ามามากมาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ หรือว่าเหตุการณ์ หรือว่าบุคคลเข้ามาในทุกๆช่องทางที่เราเปิดออก มันก็จะยิ่งมีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดี แต่ว่าคุณมีเซนส์สัญชาตญาณ เซนส์สัญชาตญาณของคุณเกิดจากอะไร เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ พลังฌานบารมีที่คุณสั่งสม แล้วก็ที่สำคัญคือประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์ของคุณสอนให้คุณได้มองคนแวบเดียวคุณมองออกเลยว่าคนเข้ามาคนคนนี้นะคะ เป็นบวกหรือเป็นลบ คนคนนี้เข้ามาต้องการสิ่งใดนะคะ เพราะว่าคุณรู้ว่าคนนะคะ มีความน่ากลัวกว่าผี คุณเป็นคนไม่กลัวสิ่งที่มองไม่เห็นนะ คุณเป็นคนไม่กลัวสิ่งลึกลับ คุณเป็นคนที่ไม่กลัว เขาเรียกว่าอะไรนะ วิญญาณผีหรือสิ่งที่มันเป็นอะไรที่มองไม่เห็นคุณไม่กลัวค่ะ เพราะคุณอยู่เหนือกว่าแล้ว คนที่เข้ามาทางสายนี้อะค่ะ คนที่เข้ามาทางสายปฏิบัติ คนที่เข้ามาสายการตื่นรู้ การเติมพลังบุญบารมีของตัวเอง คนกลุ่มนี้จะไม่กลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านี้ค่ะ เพราะอะไร เพราะเชื่อมั่นในพลังภายในของตัวเอง เชื่อมั่นในเกราะคุ้มครองป้องกัน เชื่อมั่นในแสงสว่างออร่าของตัวเอง ภายในที่ส่องสว่างออกมา สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่มืดบอดไสยะมนต์ดำ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆ เข้าไม่ถึงภายในของคุณนะคะ คุณมีเซนส์สัญชาตญาณการเลือกสรรการคัดคน การมองสิ่งต่างๆออกไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ สวรรค์สรรสร้าง คุณเกิดมาเพื่อเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเองค่ะ เพราะพลังของคุณ และสิ่งที่คุณเรียนรู้ เซนส์สัญชาตญาณ พลังครูครูบาอาจารย์นะคะ สวรรค์สรรสร้างเนี่ย หน่อยมีความรู้สึกว่าถึงแม้จะ born to be เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ แต่ว่าคนที่จะได้ไปต่อ คนที่จะได้ไปอยู่ในจุดที่สูง คนที่จะบินได้ไกล ไปได้ไกล ต้องเป็นคนที่ในระหว่างเส้นทางอะค่ะ สะสมสิ่งดีๆมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าบางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ย เริ่มต้นตอนยังไม่บรรลุนิติภาวะอาจจะทำสิ่งไม่ดี ทำสิ่งชั่วร้าย ทำสิ่งไม่ดี เดินทางที่ผิด แต่ว่าสุดท้ายแล้ว เมื่อคุณได้เรียนรู้ เมื่อคุณได้สะสม เมื่อคุณได้ลองในสิ่งที่คุณอยากรู้ เพื่อที่จะให้ได้รู้ให้เป็นประสบการณ์ คุณลองเสร็จแล้ว คุณก็แค่ตัดออกสิ่งไหนไม่ดี คุณก็ไม่ไปค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่เลือกในเส้นทางที่มันถูกต้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เขาไม่ห่วงค่ะ ไม่ห่วงว่าคุณจะต้องได้ไปลองของที่อาจจะแบบผิดศีลผิดกฎผิดระเบียบผิดอะไร เพราะว่าทุกๆชีวิตนะคะ มันต้องได้มีบททดสอบ มันต้องได้เจอเรื่องราวอะไรของตัวเองให้เป็นสตอรี่ให้เป็นแบบคัมภีร์ชีวิตของตัวเองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่เข้ามาก้าวล้ำในส่วนนี้ ทุกคนต้องได้พบได้เจอสิ่งอะไรที่มันแตกต่างกันออกไป เพราะเขาเชื่อว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะเลือกในเส้นทางที่มันถูกต้อง ต้องให้ได้ไปเรียนรู้ เหมือนกับปัจจุบันนี้อะค่ะ มันก็มีเทคโนโลยีมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเนาะ นะคะ คนที่อยากพัฒนาอยากเรียนรู้ก็ไปลองทำดูไปลองเรียนรู้ดูเข้าคลาสนะคะ ลงเรียนไป พอเรียนไปแล้วรู้สึกใช่ก็ไปต่อ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันขัดความรู้สึกตัวเอง ก็แค่วางมันลงแค่นั้นแล้วก็หาสิ่งใหม่ แค่นั้นเลยนะคะ สิ่งใดที่เกื้อหนุนให้คุณประสบความสำเร็จเนาะ หัวข้อ โอ้ยไหนลืมหัวข้อแล้ว อ๋อ สิ่งใดที่เกื้อหนุนให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้ใช่ไหมคะ สวรรค์สรรสร้างในที่เนี้ยมันเป็นในลักษณะของ การที่คุณมีความเชี่ยวชาญในอะไรบางอย่าง การที่คุณทำอะไรซ้ำๆแบบเดิมๆไปแล้วเกิดความเชี่ยวชาญ มันแผ่ขยายออกไปให้คนอื่นๆเขามองเห็นความสามารถของคุณค่ะ มันคือการป่าวประกาศโดยใช้ผลงาน มันคือการป่าวประกาศโดยคนอื่นเป็นคนแบบ พูดปากต่อปาก ชื่อเสียงอะค่ะ ชื่อเสียงของคุณในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณรัก ในสิ่งที่คุณได้แสดงผลงานออกมา มันจะเป็นในลักษณะของต่อไปอะค่ะ มันจะกลายเป็นเหมือนการตลาด เป็นเหมือนกับการยิงแอด เป็นเหมือนกับการโฆษณา แบบไม่ต้องลงทุนแล้วอะ ทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่มันมีความเสถียร พอคุณทำอะไรแบบ เต็มที่กับมันสักอย่าง คุณก็จะมีชื่อเสียงในสิ่งนั้น แล้วไม่ว่าคนอื่นๆเขาต้องการที่จะทำอะไร ถ้าเกี่ยวกับเรื่องที่คุณมีความเชี่ยวชาญชำนาญการ มันจะดึงดูดเข้ามาหาคุณ เข้ามาเพื่อที่จะปรึกษา เข้ามาเพื่อที่จะให้คุณได้ทำสิ่งนั้นให้กับเขา นะคะ ชื่อเสียงนำมาซึ่ง นะคะ สิ่งต่างๆมากมาย ยกตัวอย่างเช่นคนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำอาหารอย่างเงี้ย คุณก็ฝึกฝนเรียนรู้ลองผิดลองถูก ลองเอาอันนั้นมาผสมอันนี้ วัตถุดิบอันนู้นมาผสมอันนี้ คุณทำจนคุณมีชื่อเสียงอะสมมุติว่าร้านคุณมีชื่อเสียงในเรื่องของต้มยำกับผัดไทยอย่างเงี้ย ถ้าใครที่อยากทานผัดไทยกับต้มยำต้องมาร้านของคุณต้องมาลองฝีมือของคุณให้ได้รู้แล้วเขาก็ปากต่อปาก มันคือการที่เรา ทำอะไรมากมาย มันคือการที่เราทุ่มเทลองผิดลองถูก มันคือการที่เราสามารถที่จะเลือกสิ่งที่มันเหมาะสมแล้วก็คู่ควรแล้วก็สามารถที่จะอยู่กับมันได้แบบต่อไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขอะ มันคือการทำอะไรด้วยความใส่ใจ มันคือการใช้ใจในการที่ทำอะไรทุกๆอย่างของคุณ นะคะ สิ่งใดที่เกื้อหนุนให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้ ตอบออกมาได้อย่างชัดเจน 60% ขึ้นไปคือตัวตนของคุณ นะคะ ที่เหลือคือ ผลของสิ่งที่คุณทำค่ะ คุณความดี บุญบารมี แล้วก็การที่คุณทำให้คนอื่นๆนะคะ มันคือการสะสม สักวันหนึ่งคนที่เขาได้รับสิ่งดีๆจากคุณเขาจะมาตอบแทนคุณ โดยที่คุณไม่ได้คาดหวังไม่ได้ต้องการ หรือไม่ได้คิดว่าเขาต้องมาตอบแทนอะไร แต่บางอย่างมันถึงเวลามันถึงจังหวะที่คุณควรจะได้ในสิ่งที่ดีๆ คุณควรจะได้ในสิ่งที่คุณได้ทำ มันก็จะหลั่งไหลเข้ามาแบบประเดประดังเข้ามา เขาถึงบอกว่าช่วงเวลาที่ดวงเปิดอะค่ะ ดวงเปิดฟ้าเปิด นะคะ เบื้องบนเบื้องล่างทุกอย่างเป็นใจ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง นะคะ คนอื่นๆเขาเห็นในสิ่งที่คุณเป็นค่ะ แต่บางคนเท่านั้นที่จะได้เห็นในสิ่งที่คุณพยายามในเส้นทางชีวิตของคุณมา บางคนน่ะประสบความสำเร็จถึงขั้นแบบอยู่จุดที่สูงจนแบบเป็นจุดโดดเด่นนะคะ คุณโดดเด่น คุณปัง คุณปังปุริเย่ คุณแบบ คุณโดดเด่นจนบางทีอ่ะ เพื่อนเก่าคนที่ไม่ได้พบเจอกันมานาน หรือคนที่เคยรู้จักคุณในสมัยก่อนๆ เขาอาจจะรู้สึกประหลาดใจก็ได้ว่าคุณทำไมเป็นคุณกลายเป็นคุณทุกวันนี้ได้อย่างไร เพราะสมัยก่อนคุณอาจจะเป็นเด็กเกเร เป็นเด็กหลังห้อง เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจ เป็นคนที่แบบ มีเคยทำผิดทำพลาด เคย ทำให้คนอื่นเสียใจผิดหวังอะไรมาเยอะแยะมากมาย คนทุกคนมีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างค่ะ ตอนที่เรายังไม่บรรลุนิติภาวะ ตอนที่เรายังไม่ค้นพบตัวตนของเรา เราอาจจะเป็นใครก็ไม่รู้ หรือเราอาจจะเป็นคนที่แบบมีแต่พลังงานด้านมืดที่แสดงออกมา เพราะเขาถึงบอกว่าเวลานั้นมันอาจจะเป็นเวลาที่เรายังไม่บรรลุนิติภาวะ เรายังไม่มีประสบการณ์มากพอ แต่พอถึงจุดที่เรายืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง เราอยู่ในจุดที่เรามีวิจารณญาณในการใช้ชีวิต เราได้พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความเมตตาให้ความรู้เรา เราได้พบเจอเส้นทางที่เรารู้สึกว่ามันจะนำพาเราไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ พอเราอยู่ในจุดนี้แล้วอะค่ะ เราก็จะคัดสรร เราก็จะเลือก เราก็จะตัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของเราได้ เมื่อถึงเวลานั้นนะคะ ไม่ว่าคุณคิดอยากที่จะทำอะไรอะ ความรู้ประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมา มันจะเป็นเหมือนกับมันจะพลั่งพลูออกมา ให้คุณสามารถที่จะตัดขั้นตอนที่แบบต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันตัดขั้นตอนไปได้ แล้วมันก็จะทำให้คุณไปได้ไกล แล้วก็ไปได้ไวในธุรกิจหรือในสิ่งที่คุณจะหยิบจะจับจะทำ มันก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้คนอื่นๆมองเข้ามาเห็นว่า ถึงแม้คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งสิ่งหนึ่งแล้ว และคุณมีการวางแผนที่จะทำอะไรใหม่ๆ คุณจับอะไรทำไมคุณประสบความสำเร็จได้ไว ได้ไปได้ไกล ไปได้เร็วกว่าคนอื่นๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ที่ยังอยู่ในจุดของการที่กำลังเร่งหรือว่ากำลังหานะคะ ลองเสี่ยงหาเส้นทางชีวิตของตัวเองอยู่ ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว เป็นคนที่อยู่ในจุดที่สูงแล้ว และอยู่ในจุดที่มีความเสถียรแล้ว และอยากอยู่ใช้ชีวิตแบบสมถะง่ายๆ สบายๆ อยู่กับลูกหลานบริวารอยู่กับพ่อแม่ครอบครัวนะคะ หน่อยก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับคนที่ได้ดี และเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังท้อแท้หมดหวังยังหาทางไม่ได้ หน่อยเชื่อแน่ว่าทุกคนนะคะ กว่าจะมาอยู่ในจุดปีนไปสู่จุดที่สูงไปสู่ยอดเขาที่สูงได้ มันก็ต้องผ่านการแบบลำบากตากตำกันมาแล้วทั้งนั้น ถึงแม้จะเกิดมาในตระกูลที่มีคน support มีเงิน support แต่ยังไงชีวิตของคุณก็ต้องได้พบเจอบททดสอบเข้ามา ทุกๆคนนะคะ ก็เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากให้กำลังใจหน่อย อยากให้ค่าครู อยากที่จะสนับสนุนการทำช่องของหน่อยก็สามารถที่จะกดปุ่ม Super Thanks นะคะ รูปหัวใจขอบคุณข้างล่างได้เป็นกำลังใจให้กัน หน่อยว่าช่องทางนี้น่าจะเป็นช่องทางที่ปลอดภัย เพราะว่ามันก็จะเข้ามาในช่องนะคะ ไม่มีมิจช่งมิจชี่อะไรแน่นอนนะคะ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย